มันโหลดแต่เกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันก็เลยเครื่องเต็มไง
ในกลางแล้วโทรศัพท์อ่ะ ตาเต้นไหมตาเต้นไหมตาเต้นไหมหน่อย
แต่
ตาเต้นหน่อย
มึงจะผลักผีออกทำไมแล้วไอ้ห่า
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ดันเลยดันเลยดันเลย
โอ้ อะไรอ่ะทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
เอาป้อมเลยเอาป้อมเลย ตาตา
ตาตา
นี่ไงโดน เลนอื่นปล่อยมันเลยเลนอื่นปล่อยมันเราไปได้เลนกลางเว้ยห้ามไปเลนอื่นนะปล่อยป้อมไปเลยเลนอื่นปล่อยป้อมไปเลย
เวทปลามันเวทปลามัน
ตายแล้ววะเรื่อง
จะไม่มาหรือจะมวยไทยไอ้หนุ่มแพ้เออ
เพราะไงมันไม่ดันป้อมเราเพราะมันรู้ว่าไอ้นั่นไง
ไอคิวช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ไอ้เฮียนี่มันร้องแล้ว
โอ้ดูอยู่ทำตัวไอคิวคิวโม
แต่มันยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนคิดคอนเทนต์อะ
ควรจะคุยอะไรเรื่องของมึงเจ๊วิน
เฮ้ยเฮ้ยไอ โอ้
สวย
ยตากูต้องมานั่ง
แล้วกูจะวิ่งเข้าไปหามันทำไมวะไอ้เฮียกิกซี่มันก็ตายแล้ว
อย่าพูดคำหยาบ
จะเลย
ผมขอร้องเพราะว่าเคเซนเซอร์
ไม่ทันแล้ว
สั่งสอน
แล้วก็เล่นมุกคิววิ่งไปแล้ว
สงสารเลยเธอ
จะมาจะมวยจะอะไรโอ้โหวอขาดหมาดีดไหมนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้มันไม่ตาย มันไม่ตาย
จะมาจะมวยจะอะไรก็เรื่องแล้วแต่เองเลยเร็ว
เราว่าอย่าหาเลนไฟอย่าหาเลนเมดเลยเมดนะตัดเน็ตเมดเราตัดไปเลยเนี่ยเมดเนี่ย
บินบินไอ้อ่ะก็แต่บินไอ้ห่า
เร็วยิงกับฟาดแปด อันติมัน
ๆมันสเตทเข้า
นี่
ล็อกแล้วล็อกเดี๋ยวล็อกให้แป๊บนึง
เนี่ย
มาดี
ดอกเร็วๆอ้อจะตายแล้ว
ล็อกแล้ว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  สวย
แปะ
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
เอาเฮียนก
มันไม่ตายเอาวอขาดค่าอีกเออดีเนาะ
สตาร์
แต่ตาไปไหน
อุ้ยเกือบโดน
ตาบินไหม แปะ
รอฉันด้วย
มันมากลางหมดแล้ว พยายามเคลียร์ให้โย
กดอันตีไม่ทัน
อ๋อไอ้ประคำน้อย
no ไม่ติดหรอก
เดี๋ยวเซียน
ล็อกอยู่ สวย ไม่รู้เดี๋ยวว่าถ้า
โอ้โดนแก๊สตึงว่ะ
มามันโดนล็อกก็คือมันจะค้างเลยใช่ไหม
ไม่โดนไอ้เหี้ย
เชี่ย
ว้าก็แค่พูดเออ
คือมันเดี๋ยวมันโดนติดเหลือง
แตก
ไม่ก็แดงเนี่ยเข้าใจปะ
ไอ้น้ำมันก็ไปจัดการมันหน่อยดี
เองมีน้ำแข็งไงเองปลาใส่ดี โอ้ยแล้วยืนทำไมล่ะโอ้โหมันก็รู้ว่ามีแก๊สอยู่
ป่าแล้วตายดิ ก็รู้ว่ามีแก๊สอยู่เลยไม่กล้าเข้าเลยแหละ
แล้วมันมี skill ทำให้
เพราะแม่มันตัวบาง
ใครบอก mage
โอ้ยบ้าแต่ เยอะ
แล้วตัวดิ
ใครบอก mage
ไง ไม่เกินนะ
ใครบอก mage วะใครบอก
ไอ้นิว
ทันแล้ว
mage วะ
เยี่ยหมามาจากไหนวะ
โอ้ยยอมไม่ได้
มามากุ้งไอ้เหี้ยหมา
มายิงบอกว่าแย่ ยิงมันจะเจ็บ
ตาย
ท้องขอ
ชิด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 
เกลียดเสียงในค่าดมขี้เกียจเซ็นเซอร์ใช่ไหมดมปิดเสียงคลิปแล้วดมไปพาดที่หลังก็จบเลยหนุ่ม
มันดูเฉย
เอาไม่ตายอ่ะ
ตายแล้วเนี่ย
ไม่หมายถึงไงเนี่ยไม่ตายอ่ะ ตอนนี้น่ะ
อุ้ยเชี่ย
เดี๋ยว
อุ้ย
อ๋อ หยิบผิดอ๋อ
ไม่ถึงเอาแล้วกดไอ้นั่นทำไมเรายอมแพ้ไปเลย
ยอมแพ้เนี่ย
ไอยอนบอกไก่ทำตัว
เอ้า
กระทุน ตาบินเข้าไป
จะดังครับ
ใจเย็นใจเย็น
จะตาแล้ว
แม่งช่อง
ไม่ออกเราจะบอกให้
บอกเลยว่าช่องเราเป็นคำทันทีเลยอะ บอกว่าทำคอนเทนต์เนี่ย
โอ้แม่ง เก็บสแต็กไม่ทันไอ้น้ำเก็บเออสวย
ยอมนี่เป็น ล็อกเก็บเลยเก็บเลย ไว้ รีบเปลี่ยนคำทันทีเลยอะทำคอนเทนต์ทีรีบเปลี่ยนคำทันที
ทำไมกล้องมันหมุนช้าจังเลย
no เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
มาดีดีดิโล
หนีดิทำไมอะ
เลย เซนเตอร์แล้ว
ย่าทำฉัน อันติโหอันติเสี้ยวเดียว พี่เจี๊ยบ มันต้องปรับเป็น FPS สูงมาโอ้ยยอดว่า
ยอม
ล้อมเดี๋ยวล็อก
ยอมแพ้เลย
ยอมแพ้เลยก็ได้ยอมแพ้เลยยอมแพ้เลยยอมแพ้เลย
ยอมแพ้เลย
สุดท้ายอะใครอะ ตามปวดได้ไหม
มันมาแบบแป๊บหนึ่งอะ เรามาเจอที่เกมอาริน เราจะไปเรียนอะไรเราไปเรียนอะไรดี
ล่างล่างล่าง
เลนล่างไง
น้ำหนึ่งค่ะ อย่างค่ะเออโนเต้นอยู่เขาทำอะไร
มาดิมานี่ มานี่มานี่เลย
ยังไม่รู้
ก็ไม่รู้ ปีไงเฮีย
มานี่
อ๋อ
เราเลยนะไปเฟยาหัวร้อนพี่อัดคลิปอยู่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ตามป้อมเลย
อีนะมันอีกแล้ว
ดันป้อมเลยดันป้อมเลยดันป้อมเดียวดันป้อมเดียวไม่สนคิว
ไป
เออแหลก
ไป
เออแหลกแหลกแหลกเฉยเออ ดันอย่างเดียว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 เอาแค่ป้อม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 ตีอยู่ โอ้โหแล้วสองที
ไปเลย
ปล่อยก่อนเดี๋ยว
มานะ
ตบตบบมไม่ตื่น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 ตีเร็วตีเร็วเร็วตีตีเร็วเร็วเอาดิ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 
โดมหน่อยโดมโดมถอยโดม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 เข้าไปในป้อมแล้วนุ่ม
เออยอมเสียสละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าแม่งใครก็ได้มาแทงดาร์กทีดิ
เดาไว้ล่ะ แม่งใช้
ก็โดนดาร์ก
เออลาวิว โอ้โหเล่นก็ตึงเลย
สกิลว่าวเชี่ย เอ้ยเอามานี่เออ โอ้นี่เขาบ้าน
เอ้ย คิวคิวคิวถ้ามันมาเอา dark ไหม เอา dark ไหมแทงหน่อย
แม่
นานนานแล้วถ้ามันก็ไปกันบนเลยดิ
อู้แหลกอะมันแหลกอะ
ไอ้นิวอยู่อะ
มันแหลกจังหวะมันแหลกโอ้
ปิง เอาโดบข้ามเข้า ตอนมาเร็ว
ตายอยู่สตันตาย อยู่ใกล้ๆกันไว้ว่าอย่าไปไหนแล้วกันนะ โคตรแหลกอะเมื่อกี้โคตรแหลกอะ โอ้ย FPS ตกอะ FPS ตกอะ
เลือด เม็ดเดียวเอง
เอาอยู่เนี่ยเอา
มันทำไม
โห
ตัวละกูยังไม่พูดอะไรเลย
เอาเฮ้ยแล้วมันไม่มีใครไปช่วยล่างเลยยังไงวะ
ไปล่างนี้ไป ล็อกแล้วล็อกแล้ว ตาย
โอ้สนใจเอา dark ไหม
โอ้เชี่ย
แครี่5ตัวต่อ
ไปช่วยเล่นหน่อยไปช่วยเล่นหน่อยไปช่วยเล่นหน่อย
มาดิดิ
แตก ไอ้น้ำมึงช้าจังวะไอ้น้ำเร็ว
ใช่
ช่วยล้างหน่อยไปหาหมด
ไอเด็กตลกแล้วตามพ่อพี่ทำไมเนี่ย
เดี๋ยว
พ่อพี่สักอยู่
เอาดิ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 
กูจะ ไอ้ไม่ว่า
มันเป็นไอ้นวดจริงๆอุ้ยไอ้นวดโคตรแรงเลย กลับก่อนนะไปก่อนไปแล้ว
ปลาหมึกเนี่ย หมึกปลาแม่
โอ้ยนวดไอ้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 นวดแรงเกินเขากลับก่อนนะ
กูก็ชอบเลยว่ะไอ้หนวดไอ้หนวดดิ
โอ้ดาวีมันอยู่มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่เนี่ยโปรแล้วแฮกแมปแล้ว
รัว โอ้แตกหมดหมดตีอย่างรวดเร็ว
เออเฮ้ยเรา เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ
ฆ่าตัวเอง
สตัน3 4ยาหนี มาดิมาดิไอ้นาคอนาโง่ เออ ตายตรงนี้ป่ะเล่นแบบเหมือนแบบเมดอะไรเงี้ยปกติแต่แค่ดันเลนล่างหมดเลยไอ้เอาไปละ
มาดิ จะได้แก
ไอโอมีนางโง่นี่ไง ไอ้มันมีก็เกิด นี่ไงเออ ดิปึ๊บ
ไม่รู้ว่ามันนิวมันไปเดินเฉยเลย
ตันปึ๊บไปปั๊บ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 บุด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 เออกดหิวไม่ทัน
โอ้โหไอ้ วีแฮกแมป
เอออาราวีฮักแมปแล้ว
ลาวีมันแล้ว คือมันไม่ใช่แล้ว แล้วฟอร์เรนกูไปทำอะไรบนมานั่น
ผู้ฟัง
ฟอร์เรนกูตกไม่คือตอนแรกคือเราตกลงกันว่าเอออยู่
อะผู้ฟังพี่ยังทำได้นะ เวลาจะคุยมันจะมีตัวที่มันกดอะไรใช่ไหม
เลนล่างนะฟอร์เรนกูวิ่งขึ้นบนเฉย
เราพูดใกล้ๆมันก็จะเป็นแบบเสียงกูอย่างเงี้ย
เออโดมไม่โดมจบตอนนี้เลิกเล่นแล้วนายหนุ่มไปละ
โอ้โหจะพอมาเล่น RV ไอ้ห่านี่
เออจะไปแล้วเนี่ย
จะไปไหนอีก
เล่นทีก็แหละ
ยี่เหรอ
ตอนกลางคืน
แม่งจะไปทุกวันอ่ะมันจะไปไหนก็ไป
ไม่ ไม่อะ
อ่ะให้เกมสุดท้ายวะคลิปเนี้ยคลิปพรุ่งนี้อาจจะสั้น แต่ก็เล่นนอกรอบมาแล้วกันนะ ก็บอกเลยว่าเราไม่รู้
เฉย
เมโลทาโก ฮอลาโดโดสไตล์ทาโก
เย็ดเคมาดาฟักเกอร์
มาดิ
โดมใหม่ได้เลย
รถ แบน
ตอนนี้เข้าบ้าน
ไม่ตาย